สวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเอ้า นี่เลยขับเลยแล้วรถไฟ ไปเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่อันเนี้ยของจริงไง แล้วนี่ไงโอ้ย เฮ้ยเบรกไม่อยู่ เฮ้ย ไม่ ไม่เอากูติด มามาเนี่ยของจริงอะมาอันนี้ต้องหยุดใช่ปะ เออ เออไอ้ยี่หยุดไม่อยู่ โอเคโอเคจะพยายามหยุดดีกว่า เออโอเคนี่ไงมันให้มันไอ้นี่อยู่โอเค แล้วก็ปุ๊บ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 นี่ วันนี้เพื่อนยากวันนี้เบคอน <laughs> เฮ้ยเต็มตัวเลยเต็มเอาไปไปไม่ได้วะเอา เฮ้ย โอ้ กูไม่เล่นแล้วเว้ย